สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแห่งการแบ่งปันเกร็ดความรู้และเทคนิคในการเรียนและการทำข้อสอบอีกครั้งนะครับโดยดร.Issara_Polจังหรีดหรือพี่วิวนั่นเองนะครับในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับการฝึกทำโจทย์ข้อสอบกพ.ภาคกอยู่นะครับ มาในครั้งนี้ครับเราก็จะมาฝึกทำโจทย์ข้อสอบกพ.ในเรื่องของลำดับเว้นระยะกันนะครับ ลำดับเว้นระยะคืออะไรพี่วิวขอพูดง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ คือ ลำดับที่มีชุดความสัมพันธ์ของตัวเลขเนี่ยครับมากกว่า1ชุดความสัมพันธ์ใน1ลำดับนะครับ และวิธีสังเกต ลำดับเว้นระยะง่ายๆก็คือ1ครับ ในลำดับเว้นระยะเนี่ยครับจะมีจำนวนตัวเลขเนี่ยครับค่อนข้างเยอะนะครับและข้อสังเกตข้อที่2ก็คือในชุดตัวเลขนั้นนะครับ จะมีความสัมพันธ์มากกว่า1ความสัมพันธ์และชุดความสัมพันธ์นั้นๆนะครับ จะวางอยู่ในตำแหน่งที่แน่นอนมีรูปแบบในลำดับนั้น โอเคเรามาเริ่ม ลงมือทำโจทย์ข้อนี้กันเลยนะครับโจทย์ข้อนี้ก็จะเข้าข้อสังเกตแรกของลำดับเว้นระยะก็คือมีจำนวนชุดตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นเราลองมาหาความสัมพันธ์ย่อยที่อยู่ใน ชุดลำดับนี้กัน เริ่มจาก ความสัมพันธ์ของชุดตัวเลขแรกนะครับเริ่มที่เลข13ครับ ซึ่งถ้าเรามองเร็วๆจาก ชุดตัวเลขที่มีตัวเลข13เป็นตัวเลขเริ่มต้นเนี่ยครับเราจะเห็นว่าจะมีชุดตัวเลขหนึ่งที่ มันเพิ่มขึ้น อย่างเท่าๆกันนะครับอย่างต่อเนื่องด้วย ก็คือเริ่มจาก13ครับ ไปที่15ก็คือเพิ่มขึ้น2จากนั้นก็เป็น15ไป17เพิ่มขึ้น2เช่นกัน จาก17ไป19ก็เพิ่มขึ้น2เช่นกันครับ และจาก19ไป21ก็2เช่นกันนะครับ ดังนั้นเมื่อได้ชุดความสัมพันธ์ย่อยเนี่ยมาครับเราก็สามารถลงความเห็นได้ว่าลำดับเว้นระยะ ลำดับเนี้ยครับก็จะเป็นการเว้นระยะอยู่ที่ตัวเลข2ตำแหน่งนะครับดังนั้นเมื่อเราต้องการหาค่าของ สิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับตรงนี้เราก็สามารถใช้ คุณสมบัติของการเว้นระยะเนี่ยครับในการมองหาชุดความสัมพันธ์ย่อย ของคำตอบนี้ได้นะครับทำยังไงก็คือทำโดยการ นับจำนวนตัวเลขย้อนหลังนะครับแล้วก็ข้ามไปทีละ2ตัวเลขนะครับ จากจุดที่เราต้องการหาคำตอบเราก็ข้ามไป2ตัวเลขครับ ก็จะไปเจอที่81จากนั้นก็ข้ามไปอีก2ตัวเลข เจอ49จากนั้นข้ามไปอีก2ตัวเลขครับ ไปเจอ25และสุดท้ายข้ามไปอีก2ตัวเลขก็ไปเจอที่9นะครับ ดังนั้นชุดตัวเลขชุดนี้ครับก็จะเป็นชุดตัวเลขที่จะเอามาหาความสัมพันธ์เพื่อหาคำตอบของโจทย์นี้ครับ ก็จะเริ่มต้นด้วย9ครับ25 49 81แล้วก็ตัวเลขที่เราต้องการหา นะครับ โอเคเมื่อเราได้ชุดตัวเลขนี้แล้วเราจะสังเกตว่า ตัวเลขทั้ง4ตัวเลขนี้นะครับมันมีลักษณะที่เหมือนกันอยู่ก็คือเป็นตัวเลขที่เกิดจากการยกกำลังสองของตัวเลขบางตัวเลขนะครับ นั่นก็คือ9มาจาก3ยกกำลังสอง นะครับ25มาจาก5ยกกำลังสอง49มาจาก7ยกกำลังสอง และ81มาจาก9ยกกำลังสอง และเมื่อเราสังเกตนะครับฐานของตัวเลขยกกำลังสองทั้ง4ตัวเนี่ยครับเราจะสังเกตเห็นว่า ค่าของเลขฐานเนี่ยครับมีค่าเพิ่มขึ้นอย่างเท่าๆกันครั้งละ2นะครับ3เพิ่มขึ้นเป็น5ก็เพิ่ม2ครับ5เป็น7ก็เพิ่ม2เช่นกัน7เป็น9ก็2เช่นกันครับ ดังนั้นเราสามารถหาความสัมพันธ์ของเลขฐานเนี่ยครับ มาใช้ในการหา เลขฐาน ของเลขยกกำลังสองนะครับในลำดับถัดไปได้ครับซึ่ง เมื่อ9เพิ่มขึ้นอีก2ก็จะได้เป็น11ครับ และเมื่อ11ยกกำลังสอง ก็ได้121และ121นี่เองครับก็จะเป็นคำตอบของโจทย์ปัญหาข้อนี้ครับ
สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเรียนเสริมและเตรียมสอบสำหรับทุกระดับชั้น ได้กับพี่วิวโดยตรงที่เบอร์โทรและไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยนะครับ